ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Nissan Juke 1.6V คันนี้เป็นปี 2015 ครับรุ่นท็อปสุดเครื่องยนต์เดิมสมบูรณ์ขับทางไกลสบาย เกียร์อัตโนมัติเครื่องเกียร์ดีเลขไมล์ 138,000 กว่าโลไม่เคยติดแก๊สภายในสวยมีปุ่ม push start แอร์จอดิจิตอลระบบนำทาง navigator พร้อมกล้องถอยหลังช่วงล่างสมบูรณ์จัดไฟแนนซ์ได้ครับเจ้าของระบุไว้รถอยู่ลาดพร้าวกรุงเทพมหานครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ ID Line ให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว